ที่เคยใชเกินทีช้วันนี้ในทุดที่ที่เคยหาก็ไม่ต้องคิดไกลที่จะได้ทุกอย่างเลี้ยกน้องดิเลียงน้องดิเลี้ยงน้องขาหน่อยสิหายใจเลือน้อยฝากบนเลนบนเลงให้วายเขาทิ้ยาองมือทำไม